สวัสดีค่ะ พี่ชื่อภัคมล อาจิระโกมลนะคะ เรียกเล่นๆว่าพี่มนนะคะ เป็นผู้พิการทางด้านความเคลื่อนไหวนะคะ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบสอง ปีค่ะ มีบุตรสองคน แล้วก็ตอนนี้ว่างงานนะคะ เพิ่งป่วยเป็นสโตรกเมื่อสองปีอะค่ะ ตอนนี้เป็นผู้พิการที่กำลังฟื้นฟื้นฟูตัว แล้วก็เข้ารับการกายภาพบำบัด แล้วก็มาเจอโครงการนี้ค่ะ ก่อนหน้าที่จะป่วยนะคะ พี่เป็นอาจารย์สอนโรงเรียนเอกชนนะคะ ก็คือสอนมาตั้งตลอดจนกระทั่งป่วยเนี่ยค่ะ ทีนี้เนี่ย พอล่าสุดเนี่ยพอพี่ป่วยก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติงานตรงนี้ได้ ก็เลยทำเรื่องยื่น ยื่นออกจากงาน แล้วก็สถานประกอบการเขาก็ในเมื่อพี่ไม่อยู่ก็จะต้องมีคนเข้ามาเป็นอาจารย์ต่อไปนะคะ ก็คือในส่วนของเอกชนเนี่ยก็คือไม่ว่างไม่ได้ก็ต้องหาคนมาสอน เพราะฉะนั้นเด็ก จะได้ดำเนินการเรียนการสอนต่อไป สนุกดีค่ะโครงการนี้อย่างน้อยๆพี่เนี่ยอายุเยอะที่สุดในโครงการแล้วก็มาอยู่ร่วมกับน้องๆก็สนุกดีค่ะทำกิจกรรมร่วมกันพูดคุยเฮฮาปาร์ตี้แล้วก็ช่วยเหลือกันในเรื่องของโครงการแล้วก็การเล่าเรียนด้วยค่ะ ในเรื่องของการทำงานเนื่องจากพี่เป็นคนที่ทำงานมาก่อนก่อนที่จะพิการนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็หวังว่าตัวเองเนี่ยสามารถฟื้นตัวแล้วก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตแบบคนทำงานทั่วไปและอยากใส่ส้นสูงทำงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะคะ แต่พี่ อยากแบบประมาณว่าเหมือนเราอบรมไปเนี่ยอบรมเอาเขาไปอยู่ที่ไหน ถ้าเป็นการดีกว่าไหม ถ้าเรามีที่ให้เขาอยู่ตั้งแต่เราเริ่มโครงการ เช่นเราดิวหรือว่าทำ เอ็ม โอ ยู กับการจ้างงานไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสร็จจบมีงานทำโดยที่ไม่ต้องมาแสวงหาด้านหน้าค่ะ